สวัสดีครับ หมายอยากทัวร์ครับผม มื้อนี้สิมา พาท่านผู้ชมมาเบิ่งน้ำตกตะโนดครับผมหน้าหนาวเนาะ หน้าปลายฝนต้นหนาวเนี่ย ปลายฝนฝนมันเหมือนละละหน้าสิเหมือนละแต่น้ำมันก็ยังมีครับผมแต่ว่าน้ำตกตะโนดเนี่ย มีน้ำไหลทั้งปีนะครับ มีน้ำไหลทั้งปีโดยที่ว่าบ่แห้งครับผมมีน้ำไหลตลอด ถึงหน้าแล้งเขาก็มีน้ำไหลครับผม ถึงว่าสิบ่มีภูเขาสูงใหญ่ แต่ว่าก็มีน้ำตกไหลมาตลอดครับผมบ่รู้ว่ามาแต่ไสครับผม ผุดขึ้นมาจากพื้นดินครับผมสิมาไหลตลอดเลยครับผม บ่อน้ำผุดก็คือยังอยู่ที่บ่อน้ำผุดนะครับอันนั้นผุดตลอดปีเลยครับผม ต้นกำเนิดของน้ำตกตะโนดก็คือไหลมาจากหันล่ะครับไหลมาจากน้ำผุดนั่นแหละ ก็สิมีมาไหลมาหลายทางแน่แต่ว่าหลักๆคือน้ำผุดครับผม มื้อนี้สิพามาเบิ่งครับว่าหน้าหนาวน้ำมันสิมีหลายปานใดครับ ตอนหน้าฝนเฮามาน้ำท่วมเนาะครับน้ำท่วมน้ำตกตะโนดบ่มีเลยมีแต่น้ำไหล ตอนนี้เฮาสิพามาเบิ่งครับผม นี่คือ หม่องที่เก็บน้ำเพิ่นครับผม อ่างเก็บน้ำเพิ่น อยู่เทิงน้ำตกตะโนดครับผม เพิ่นสิเก็บน้ำไว้ครับผม นะครับ เป็นคลองน้ำไหลมาครับผมไหลมาจากน้ำตกตะโนด เต้นน้ำบ่อน้ำพุดครับผมไหลมา ไหลลงมาเรื่อยครับผม แล้วก็เนี่ยเป็นบ่อ เป็นหมองน้ำ น้ำที่เพิ่นไหลเพิ่นกักไว้นะเป็นฝายน้ำล้นครับผมเฮ็ดเป็นคล้ายๆครับฝายน้ำล้น นะครับ นี่คือเหนือน้ำตกตะโนดนะครับ อันนี้คือเหนือน้ำตกตะโนดเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งน้ำตกตะโนดข้างล่างครับผม ว่าสิเป็นจังไดเนาะครับเนาะ ไปเลยครับผมไปเบิ่งน้ำตกตะโนดข้างล่างครับ นี่ครับผมนี่คือฝายอ่างน้ำล้นเพิ่นครับผม อ่างน้ำล้น ไปครับไปเบิ่งน้ำตกตะโนดครับผมว่ามันสิหลายส่ำใดครับผม บ่ไกลกันจากนี้ครับผมน้อยเดียวย่างน้อยเดียวครับย่างไปน้อยเดียว ด้านนี้ก็จะเป็นป่าอ้อยเพิ่นเนาะ นี่ก็จะเป็นหมองน้ำตกเล่นน้ำหมองนี้ก็ได้ครับว่างน้ำล้นนี่ก็ได้ หมองฝายน้ำล้นก็เล่นได้ครับผม เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งหมองน้ำตกตะโนดแท้ๆที่ว่าเป็น ฉายาของน้ำตกตะโนดครับผมว่าเพิ่นได้มาจังไดครับผมเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งกันครับ เนาะ หน้าฝนเนี่ยผมมาแถวนี้น้ำท่วมหมดนะครับเนี่ย น้ำท่วมหมดเลยครับ เพิ่นกำลังก่อสร้างเป็นโดมเนาะ เอิ้นเป็นโดม เพื่อสิให้แม่ค้าแม่ขายมาขายของ หรือว่าเวลาฝนตกก็ได้หลบฝนจังซี่นะครับ หรือว่าหลบแดดจังซี่นะครับ เวลาคนมาเที่ยว เรื่องหลักๆก็คือเพิ่นต้องการให้สิเฮ็ดแบบให้คนขายของได้ล่ะครับ เนาะ ให้คนขายของได้ กำลังสร้างครับ กำลังสร้างโดมอยู่ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งน้ำตกตะโนดกันครับ ช่างกำลังทำโดมอยู่ ทำหลังคาครับ กำลังสร้างหลังคาอยู่ ผม ตกตะโนด น้ำตกตะโนด องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงครับผม <laughs> นี่ครับ ตอนเฮามาหน้าฝนน้ำท่วมหมด กับสะพานนี่ก็ท่วมครับผม สะพานนี่ก็บ่เห็นเลยครับ มองบ่เห็นเลย ถ้าหน้าพอฝนหยุดก็สิมีครับผม เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมลงไปเบิ่งข้างล่างเนาะครับเนาะ ว่าพื้นดินที่เฮาต้องลงไปเล่นน้ำอ่ะ มันเป็นพื้นแบบใดครับผม มันเป็นพื้นแบบใด เป็นขี้ตมบ่ เป็นขี้เลนบ่ สินะ พามาเบิ่งครับผม เข้าไปเบิ่ง ไอ้ลงให้ถึง เบิ่งให้ถึงข้างล่างเลยครับผม พาลงมาเบิ่งหม่องที่เฮาสิเล่นน้ำกันครับผม นี่ครับ หม่องที่เล่นน้ำนี่เป็นหินนะครับผม เป็นหินครับผม เห็นไหม หินทรายครับ หินทรายแบบนี้เลยครับผม น้ำใสครับ น้ำใสสะอาดดีครับผม เนี่ย เป็นหินทรายแบบนี้เลยครับผม เหมาะสำหรับการเด็กน้อยลงเล่นครับเนี่ย น้ำบ่ลึกครับผม ลงเล่นได้สบายเลยครับ น้ำไหล เป็นน้ำไหลเนาะครับเนาะ จะเป็นพวกดินหินทรายมาตกตะกอนอยู่หม่องนี้ครับผม มันสิลงเล่นน้ำได้ครับผม เด็กน้อยลงเล่นได้สบายเลยครับ นี่คือครับ นี่น้ำตกครับ ตัวน้ำตกตะโนดครับผม นี่คือน้ำตกตะโนด ที่ได้ฉายาว่าน้ำตกตะโนดก็คือตรงนี้แหละครับผม ที่เพิ่นว่าได้น้ำตกชะโนดตะโนด หน้าฝนน้ำก็สิท่วมครับผม เพราะน้ำมาหลาย ถ้าหน้าแล้งนี่น้ำน้อยครับผม น้ำน้อยแต่มีน้ำไหลทั้งปีครับผม เล่นน้ำได้ทั้งปีเลยครับผม น้ำหม่องนี้ น้ำบ่มีขาดครับผม ถึงสิบ่มีเขานะครับ ถึงสิบ่มีเขา แต่น้ำก็ซึมมาตลอดครับผม ที่น้ำตกตะโนดนี่ บ่อกำเนิดก็มาจากบ่อน้ำผุดครับผม น้ำผุดตรงบ่อน้ำผุดนี่ น้ำมันสิผุดมาตลอด ตลอดปีเลยครับผม น้ำบ่เคยขาด สิผุดขึ้นมาจากพื้นดินเนี่ยครับผม ผุดปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมาไหลๆออกมาจากพื้นดินครับผม บ่รู้เพิ่นมาแต่ไสผม ถ้าเกิดได้ถึงได้บอกว่าเป็นบ่อน้ำผุด ต้นกำเนิดน้ำตกตะโนดก็คือต้นกำเนิดมาจากบ่อน้ำผุดล่ะครับน้ำผุดมันผุดขึ้นมาแล้วมันก็สิไหลลงมานี่ครับ นั่นคือ น้ำตกตะโนดที่เพิ่นบอกครับว่าจะได้เป็นน้ำตกตะโนด บรรยากาศก็ดีครับรอบๆก็มีแต่ป่ายางครับผม รอบๆมีป่ายางเนาะ ป่ายางหลายครับ ต้นมะเดื่อมีต้นมะเดื่อ ก็มี ต้นยางก็มีครับ เหมาะนำการพาเด็กน้อยพา วันเสาร์อาทิตย์พาเด็กน้อยมาเล่นครับผม ไปอยู่เขตอำเภอใกล้เคียงอำเภอน้ำโสมครับผม หรือว่าใกล้เคียงที่บ่มี อยากพาเด็กน้อยมาหาเล่นน้ำ ที่บ่เคยเห็นก็มาเด้อครับเด้อ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่ให้เด็กน้อยเล่นน้ำได้ครับผม มีตลอดปีครับน้ำตรงนี้ ที่อื่นบ่มีน้ำเล่นแต่น้ำตกตะโนดมีน้ำเล่นตลอดปีครับผม ใครบ่เคยมาก็มาครับผมอยู่ใกล้อำเภอใกล้เคียง นายูงน้ำโสมสุวรรณคูหามาได้ครับผมหรือบ้านผือก็มาได้ครับผม น้ำตรงนี้สิมีให้เล่นตลอดปีครับผม ไปผ่านไปผ่านมาสิแวะเข้ามาชมก็ได้ครับผมมาแวะชมมาแวะถ่ายรูป งามๆกลับไปฝากพี่ฝากน้องครับผม <laughs> พื้นนี่เล่นได้ครับผมบ่ มีขี้เลนครับผมเป็นพื้นหินหมด เป็นหินทราย หมดเลยครับ เล่นได้ หน้าแล้งวันเสาร์อาทิตย์เด็กน้อยเต็มแล้วครับมาเล่นน้ำนี่ พาครอบครัวมาเล่นน้ำพา หนุ่มๆสาวๆก็มาหลายครับหน้าแล้ง <coughs> แต่ว่าหน้าหนาวบ่มั่นใจว่าหน้าหนาวสิมีมาบ่ครับ เนี่ยครับน้ำตกตะโนดสวยงามครับ สวยงามมากครับ ถ้าน้ำตกไปทางนั้นน่ะจะเป็นอันนี้คือแม่น้ำโสมนะครับ แม่น้ำโสมไหลมาจาก บ้านโสมเยี่ยมอำเภอน้ำโสมนะครับไหลมาจากหน้าเมืองไทยขึ้นไปข้างบนภูเขานะครับ ไหลมาจากข้างบน น้ำตกที่มาร่วมกันน้ำตกตะโนดที่ไหลมาจากบ่อน้ำผุดก็มาร่วมกันอยู่ตรงนี้ครับผม นี่คือ น้ำโสมนะ น้ำโสม ไหลน้ำตกตะโนดไหลลงน้ำโสมครับคือตรงนี้แหละครับ เด็กน้อยมาเล่นสไลเดอร์ได้นะครับ เด็กน้อยบางคนก็พากันเล่นสไลเดอร์ลง <laughs> ม่วนก็ผิดแหละครับมาเล่นน้ำ นะครับน้ำตกตะโนด มีหม่องใดน่าเที่ยว เดี๋ยวผมก็สิพาไปเที่ยวครับผม ฝากท่านผู้ชม กดติดตามให้หน่อยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับผม เข้ามาเบิ่งดูๆ เด้อครับ ผมจะได้มีโอกาสได้พาท่านผู้ชมไปหาเบิ่งหม่องใดดีๆ หลายๆ หม่องครับผม ตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่วัยรุ่นมาเล่นครับผม อันนี้สิเล่นได้แต่ผู้ใหญ่เนาะครับเนาะ หม่องนี้ต้องวัยรุ่นเล่นครับผม เล่นโหนเชือกกัน เขาเอาเชือกโหนกัน ขึ้นต้นไม้โดดน้ำตามๆ เลยครับ <laughs> ต้องเป็นวัยรุ่นนะครับ ผู้ใหญ่ขึ้นเล่นได้ แต่เด็กน้อยสิขึ้นบ่ได้ครับผม เพราะว่ามันสิน้ำอาจสิลึกจักหน่อยครับผม เนี่ยแม่น้ำโสมครับไหลมา ที่เล่นน้ำก็กว้างขวางครับผม คลิปนี้ผมก็สิลาไปก่อนครับผม เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อครับ ขอบคุณครับ คอยติดตามรับชมคลิปต่อไปด้วยครับเด้อ ว่าจะมีคลิปอิหยังดีๆ มาให้เบิ่งอีกบ่ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ